เดี๋ยวมาเรื่องราวข่าวแรกเราไป Happy Birthday ให้กับคู่ฝาแฝดใจบุญอย่างคู่ของพี่ท็อปพี่ไทด์
ค่ะ
63 ป
โอ้โฮ 63 ยังแจ๋ว
ี เออเอาจริงไหมคือทั้งคู่อะดูแข็งแรงมากๆเลย
<chuckles>
เป็น 63 ที่แบบว่าดูหุ่นดีอะดูล่ำดูดูแลตัวเองเนาะคือล่าสุดนะฮะมันก็มี
ค่ะ จริงดูแลตัวเอง
moment ที่ทั้งคู่เนี่ยก็ไปทำบุญวันคล้ายวันเกิดกันนะฮะก็คือวันที่ 27 พฤษภาคมของทุกปี ปีนี้อายุ 63 ปีแล้วนะฮะแต่ว่ายังคงฟิตอยู่ ก็คือไปกันที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับช่วงบ่ายก็มีการแจกของให้กับเด็กๆ ที่โรงเรียนบ้านบ้องตี้จังหวัดกาญจนบุรีนะฮะก็คือต้องบอกว่าบรรยากาศเนี่ยสนุกสนานมากๆเลยนะครับนอกจากแจกเงินทุนการศึกษาแล้วเนี่ยยังมีกิจกรรมที่นี้สาวสวยคนนี
ค่ะ โอ๊ยแฟนสาวคนสวย
้ต้องไปสิ ต้องไปสิคุณทัพทิมนะฮะก็ไปร่วมแจมมีทั้งร้องทั้งเต้น
ค่ะ
แล้วก็สร้างสีสันมอบรอยยิ้มให้กับเด็กๆเด็กๆเต็มเลยนะฮะแล้วก็โชว์ลีลาขึ้นไปเต้นแบบที่ทุกคนได้เห็นนะครับแล้วก็ช่วงเย็นเนี่ยมีงานเลี้ยงด้วย
อืม
แล้วก็มีการเป่าเค้กให้กับพี่ท็อปพี่ไทด์กันนะฮะแล้วก็ช่วงเย็นเนี่ยจะเห็นว่ามีใครบ้างเอ่ยไหนชมซิมีบอสโจ
ค่ะ
มีน้ายาวก็มาร่วมอวยพรนะฮะนี่เต็มเลยเป่าเค้กวันเกิดกันนะครับ แล้วก็ทีมข่าวเราก็ขออนุญาตอวยพรนะครับให้ทั้งคู่เนี่ยสุขภาพร่างกายแข็งแรง เพราะต้องบอกว่าในแต่ละปีปีหนึ่งเนี่ยเอป๊อปก็นำเสนอข่าวของพี่ท็อปพี่ไทด์อยู่เสมอ เพราะว่าไม่ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกี่ยวกับสังคมแกก็จะไปช่วยเหลือสังคมอยู่เสมอ
ลงไปช่วยตลอดค่ะ
อันนี้เป็นบอสโจแล้วก็พี่ยาวนี่ Happy Birthday เนาะ
ค่ะ
Happy Birthday นะครับทั้งคู่เลยครับ
Happy Birthday ค่ะ